ที่คุณว่าผมเก่งแต่จริงๆแล้วผมอาย
ช่วงนี้เพลงคลอไปค่ะ ไปโฮมไทยเดนมาร์กกันค่ะทุกคน ปั๊มนี้บรรยากาศดีมากเลย ปากช่องไฮเวย์นะคะ นี่มีร้านของนมไทยเดนมาร์ก
มิลค์แลนด์
ไปสิ เดินไปสิ อ่ะ รับไปถือจ้า
สวยแต่อ้วน
อันนี้ชาไทยนมสดค่ะ แกสั่งอะไรอ่ะ
เอสเปรสโซ่
ได้โปรดเถิดนะอย่าเพิ่งเฉยเมยโปรดจะปล่อยให้ใครตัดหน้า
เอาข้างนู้นนะไอ้ว่ามา
เด็กคนนั้นเขาไม่ค่อยอยากมาหรอกค่ะ
อืมไม่ค่อยอยากมาหรอก อืม อ่ะ ตอนแรกมันเป็นสีแดงนะตอนนี้มันเป็นสีเหลือง เดี๋ยวก่อน จริงๆเขาต้องแบร์กล่อง
ทุกคนไม่ขึ้นข้างบนเหรอเฮ้ยสวยจัง
รู้สึกว่าแค่เล่นกับน้องที่บ้านก็จบ
มีเด็กอยากเข้าไปที่คาเฟ่แมวค่ะ
หนึ่งคนต่อหนึ่งอย่างเครื่องดื่ม หรือค่าเข้าร้อยยี่สิบบาท
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คนนี้เขาไม่ค่อยอยากเข้าเท่าไหร่ค่ะ ไปนะไปจริงนะ ไประวังนะ
ความรู้สึกครั้งนี้ที่มีมันโคตรจะได้
อุ๊ยทำไมเป็นป้ายของ
อ๋อเขาจอดไหว้
เราคนไหว้นะ
ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่
เรายกมือตรงนี้นะ ขอให้
แวะที่อ่างเก็บน้ำกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยว ปิกนิกนิดหน่อย แล้วก็ไปถ่ายรูปบรรยากาศข้างล่างนะคะ ตอนนี้คนยังไม่ค่อยเยอะ
เดินสามสิบนาที
มาใช้
หอดูสัตว์หนองผักชีค่ะทุกคน เดิน เก้าร้อย เมตร ประมาณ สามสิบ นาที
เราก็จะ
อืม อย่าออกนอกเส้นทาง
ไปกลับ
งดใช้ อะไรอะ งดใช้เสียงขณะเดินป่า กรุณาอย่าหัดหักเด็ดหรือสัมผัสพืชพันธุ์ โปรดกลับออกมาก่อน หกโมง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงนะคะ ไปดูกันค่ะทุกคน Let's go เขาบอกว่างดใช้เสียงนะคะทุกคน
ทำไมไม่มีคนถ่ายรูปเรา สามคนอะ จากบ้านไปกลับ เสียงอะไรก็แกก็แก เดี๋ยวจริงเสียงงู เบอร์ ไม่เห็นบ้านเราจะผ่านทางมา
ไปดูสัตว์กันค่ะทุกคน
ไม่ถึง ไม่ถึงที่จะเดิน
สรุปคือป่าดิบแล้ง ทำไมต้องแอนตูด
เขาบอกว่าเป็นป่าดิบแล้งค่ะ
ดูธรรมชาติปะ natural เราจะกระซิบกันทำไม
จริงๆวิวแถวนี้สวยมากเลย
สีขาว
อ๋อเอาเอาเอาของหนู
มันแบบ แต่ก็ดีที่บางคนแบบว่าออกมา
ขอเถอะสัตว์หากินตอนนี้เถอะโอ้
มันร้อนไง
อย่าเลิกร้อนเถอะตอนกลางคืนเดี๋ยวอย่างอื่นก็ออกมา
จริงๆประมาณนั้นแหละมันน่าจะออกมา
เหมือนว่าเราจะมา จนสุดทางเดินแล้วนะคะ อันนี้ น่าจะเป็นอาคารที่เขาเอาไว้ส่องสัตว์กันค่ะ แต่ว่าช่วงนี้คือ ยังไม่เห็นมีตัวอะไรออกมา หาอาหารนะคะ
เจ๊มีความสามารถ
ไป
ถ่ายวิดีโอเหรอ
กลับได้จ้า
ดูดิ
ไม่เจออะไรเลยอะ
Let's go หวังว่าลิงจะออกไปอยู่ ไหนวะ
อืม ตรงนี้สวยจริง โบ
น้องลิงออกมากันเยอะเลย ดูสิ
เก็บขาวอ่ะ